ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจง เจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจเข้าออกของตัวเราเอง หรือเรียกว่าอานาปานสติ มีความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรานั่งตามสบายไม่ต้องพนมมือ วางกายให้สบายวางใจให้สบาย แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆสัก 2-3 เที่ยว การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ กายของเราก็ถือว่า สบายขึ้น เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ จิตของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกของเรา นั่นแหละให้เราพยายามสร้างความรู้สึกตรงนี้ให้ต่อเนื่อง เวลาลมหายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา ถ้าความรู้สึกไม่เด่นชัดเราก็พยายามสูดลมหายใจยาวๆเราก็จะมีความรู้สึกที่เด่นชัด ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอไปเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ เอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาถ้าเราทำได้ชำนาญความรู้ตัวก็จะต่อเนื่อง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ส่วนจิตก็ปกติอยู่ถ้าจิตจะส่ง ไปภายนอก เราก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ปัจจุบันเราก็จะรู้เท่าทัน ถ้าอาการของความคิดจะผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตเราก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ปัจจุบัน เราก็รู้เท่าทันเราก็จะเห็นการเกิดการดับของจิตการเกิดการดับของขันธ์ห้า หรือบางที เราก็อาจจะเห็นจิตกับขันธ์ห้าเขาเข้าไปรวมกัน แล้วเขาก็จะแยกออกจากกันนี่แหละถึงจะเรียกว่าวิปัสสนา เพียงแค่ขั้นเริ่มต้นในการสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออก พวกเราก็ยังสร้างไม่ต่อเนื่อง แต่บางครั้งเราก็รู้อยู่แต่รู้ไม่ต่อเนื่อง ทำอย่างไรถึงจะทำให้ต่อเนื่องเราต้องมีความขยัน ขยันหมั่นเพียรตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ การหายใจเข้าออกเป็นธรรมชาติที่สุด แล้วก็รู้ให้ต่อเนื่องให้ได้ ถ้าพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่พลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่นี่แหละจะไปเกียจคร้าน ถ้าเราทำได้ชำนาญเราก็จะรู้จิตรู้ความคิดรู้การเกิดการดับของขันธ์ห้า เขาเรียกว่ารอบรู้ในกองสังขาร ถ้าเราสังเกตได้จิตก็จะแยกออกจากขันธ์ห้าปุ๊บ เราก็จะเห็นเป็นสามส่วนความรู้ตัวเขาเรียกว่าสติส่วนหนึ่ง ความว่างความโล่งความโปร่งบางทีก็อาจจะเกิดปิติสุขนั่นแหละคือตัวจิตนั้นส่วนหนึ่ง ส่วนการเกิดเกิดดับดับของความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตนั่นแหละอาการของขันธ์ห้า บางทีก็เป็นอดีตเขาเรียกว่ากองของสังขารบางทีก็เป็นกลางๆบางทีก็เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้าง จิตของเราเคลื่อนเข้าไปรวมเขาเรียกว่าเสวยอารมณ์ นั่นแหละเข้าไปรวมทำให้เกิดอัตตาตัวตนกายก็เลยหนักจิตก็เลยหนัก ถ้าเราแยกตัวนี้ได้เราก็จะเข้าใจคำว่าอัตตากับอนัตตา เราก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเราก็ตามดู จนจิตของเรายอมรับรู้เห็นตามสภาพความเป็นจริง เขาก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความเบื่อหน่ายอยากจะหลบหลีกหนีจากความคิดของนี้ เขาหลบหลีกไม่ได้เขาถึงจะอยู่อุเบกขา ไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่อุเบกขาเลยง่ายๆทีเดียว ไม่ใช่ว่าเขาจะแยกง่ายๆทีเดียวการพูดนี่มันพูดง่าย เราต้องพยายามหัดสังเกตหัดวิเคราะห์ แล้วก็รู้จักสร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้นในกายในใจของตัวเราเอง ศรัทธาของเรามีเต็มเปี่ยมต่อพระรัตนตรัย เชื่อมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์หรือไม่ เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความกตัญญูกตเวที มีความเสียสละละกิเลสละความโลภละความโกรธ มีการสำรวจสำรวมอินทรีย์ทั้งหกของเรา หูตาจมูกลิ้นกายเขาทำหน้าที่อย่างไร ซึ่งเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าเป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียง ถ้าเรามีความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ปัจจุบันเราก็จะเห็นเราก็จะทำความเข้าใจ แล้วก็หมั่นพร่ำสอนจิตของตัวเราเองตลอดเวลา จิตจะเกิดกิเลสเราก็รู้จักดับกิเลสหยาบกิเลสละเอียด กิเลส ละเอียดลึกๆลงไปพวกมลทินต่างๆพวกเห็นแก่ตัวต่างๆพวกนิวรณ์ธรรมต่างๆ จิตของเรามีความกำหนัดยินดีในรูปรสกลิ่นเสียง เราก็รู้จักละรู้จักดับ จิตของเรามีความอาฆาตพยาบาทเราก็พยายามให้อภัยทานอโหสิกรรม หัดมองโลกในทางที่ดีมองในส่วนที่ดี สติความระลึกรู้ตัวของเราพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ หมั่นทำความเข้าใจบ่อยๆจิตของเราฟุ้งซ่านไม่ว่าเรื่องอะไรเราก็ต้องรีบดับ เราดับภายในไม่ได้เราก็มองดูข้างนอกว่าเหตุเกิดจากภายนอกมาทำให้จิตของเราเกิด เราก็ต้องแก้ไขทั้งภายนอกด้วยทั้งภายในด้วย จิตของเรามีความลังเลสงสัยในสิ่งต่างๆเราก็ต้องหยุดต้องยับยั้งต้องดับโดยใช้สมถภาวนา สร้างความรู้สึกรับรู้อยู่ที่การหายใจเข้าออกหรือว่าอยู่ที่การเดินแล้วแต่อุบายของแต่ละบุคคล วิธีไหนก็ดีหมดที่จะทำให้จิตของเราสงบระงับลงไป ถ้าเราเข้าใจการเจริญสติการสร้างความรู้ตัวเป็นลักษณะอย่างนี้ การสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องเป็นลักษณะอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะได้ตั้งแต่ทำอยากจะฝึกตั้งแต่ทำแต่ไม่เข้าใจความหมายเราจะเอาอะไรไปฝึก เราก็ต้องมาสร้างความรู้ตัวเน้นลงอยู่ที่กายของเรากายของเรานี่เป็นก้อนรูปสุขเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในอาการของขันธ์ห้า กายของเรานี่แหละเป็นก้อนทุกข์นั่งนานเขาก็เกิดความทุกข์กับเวทนา เราก็เปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆท่านถึงบอกว่าอิริยาบถปิดบังทุกข์ทางด้านรูปธรรมเสีย ส่วนความคิดก็มาปรุงแต่งจิตบ่อยๆอยู่ตลอดเวลาบางทีจิตก็ปรุงแต่งส่งออกไป ถ้าเราไม่มีความรู้ตัวที่แยบคลายที่สังเกตจนแยกแยะได้ ความคิดต่างๆก็มาปิดบังดวงจิตเสีย เขาก็เลยไปด้วยกันนั่นแหละหลงอยู่ในความคิดนั้นบางทีก็เป็นกุศลบางทีก็เป็นอกุศล ถ้าเราไม่ขยันหมั่นเพียรสร้างบารมีจริงๆก็อยากที่จะเข้าใจแต่เราก็อย่าไปทิ้ง ในการทำบุญในการให้ทานในการชำระสสางกิเลสทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายาม ล้มลุกคุกคานแล้วเอาใหม่ล้มลุกคุกคานแล้วก็เอาใหม่เราพลั้งเผลอแล้วก็เอาใหม่ รู้จักให้อภัยทานตลอดเวลา ทำความเข้าใจกับลักษณะภาษาธรรมภาษาโลก สักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟัง สักแต่ว่าความหมายของคำว่าสักแต่ว่า ช่างเขา ช่างเรา เราก็ต้องวิเคราะห์พิจารณา ใคร่ครวญให้ดี ลักษณะของจิตที่ปราศจากกิเลสลักษณะของจิตที่สงบลักษณะของจิตที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ทุกคนก็มีบุญกันอยู่แล้วแหละอย่าไปปิดกั้นตัวเอง ถ้าไม่มีบุญไม่มีโอกาสไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรอกทุกคนก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาแต่ก่อนๆจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ผ่านกาลผ่านเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขอันนั้นเป็นการปฏิบัติธรรมโดยธรรมชาติโดยตรง แต่การเจริญสติเข้าไปทำความเข้าใจกับจิตตรงนี้มีน้อย เราต้องพยายามทำให้บ่อยๆสถานที่ต่างๆครูบาอาจารย์ก็เยอะ แต่การลงมือปฏิบัติจริงๆไม่ค่อยจะทำให้ต่อเนื่อง มีตั้งแต่จะไปแสวงหาธรรมที่นั่นที่นี่ไม่ใช่ว่าไม่ดีดีหมดนั่นแหละเป็นการไปสร้างประสบการณ์ไปหาประสบการณ์ สักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกับเราปลูกผลไม้รากไม้เราจะเร่งให้เขาออกผลวันนี้สุกวันนี้สุกเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เราก็ต้องหมั่นดูแล หมั่นให้น้ำให้ปุ๋ยเขาเขาเติบโตขึ้นมาเขาก็จะออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้เราก็ต้องได้เพราะการกระทำของเรามี การปฏิบัติต่อกายต่อจิตของเราถ้าปฏิบัติได้ถูกทางเราไม่อยากจะได้รับความสงบเราก็ต้องได้ เราไม่อยากจะถึงความบริสุทธิ์เราก็ต้องถึงถ้าเราทำให้ต่อเนื่องกัน ก็ต้องพยายามกันนะโอกาสเปิดให้ทุกคนอยู่แล้วอย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้งปล่อยเวลาทิ้งถ้าเราเข้าใจก็ปฏิบัติได้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมายืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายก็เป็นแค่เพียงอิริยาบถ แล้วถ้าเรามีสติคอยตรวจสอบจิตของเราเราก็จะได้ฟังธรรมะของพระพุทธองค์ตลอดเวลา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เราถ้าเรารู้จักมันวิเคราะห์มันพิจารณาเอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้ พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอานะนี่เพียงแค่เล่าให้ฟัง